เดี๋ยวผมจะต้มจืด หมูใส่หน่อไม้เขาเรียกอะไรนะ เอ่อหน่อไม้อัดนะครับหน่อไม้อัด นี่หน่อไม้อัดแบบนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ผมต้มไว้แล้วนะครับนะฮะ ต้มไว้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะหั่นแล้วก็เอาไปพอดีอันนี้หมูพอดีวันนี้ไม่มีตลาดนะครับเราไม่ได้ไปตลาด ก็สั่ง สั่งเซเว่นมานะครับก็เดี๋ยวหั่นแล้วก็ไปต้มนะครับ ต้มจืดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้มน้ำซุปก่อนนะครับคือจริงๆเนี่ยมันต้องมี รากผักชีมีอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องเป็นข่าเป็นตะไคร้อะไรก็แล้วแต่ที่จะปรุงเป็นเครื่องเคียงนะครับแต่อันนี้เราไม่มีนะครับเราก็จะมีเมล็ดผักชีใส่จะเป็นผักชีนะครับแทนเพราะว่าผักเราไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาเลยนะฮะ ใช้เม็ดผักชีแล้วก็ ปรุงรสนะครับปรุงรส ปกติเลยก็น้ำมันหอยนะครับ ใส่คนอรสดีเนาะคนอก้อน นี่น้ำตาลนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับเราปรุงรสตามชอบเลยเกลือนะครับ น้ำปลาสักหน่อยนะครับ ซีอิ๊วดำ ใส่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะขิว ก็ ซอสสักหน่อยนึง ทีนี้เราก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำนี่นะถังผมถังผมจะใช้ถังแบบนี้เลยคือเราใช้วิธีการกรองน้ำนะครับแล้วช่วงนี้ไม่ได้ซื้อน้ำถังนะฮะก็เติมไป สักประมาณครึ่งหม้อนะครับ อันนี้มันจะสะดวกนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะครับจะช่วยประหยัดแก๊สนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นโลหะประหยัดแก๊สแล้วก็ถนอมฐานเตาด้วยนะครับมันจะได้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ เปิดแก๊สนะครับ ระหว่างนี้เราก็เอาหน่อไม้ไปล้างอีกรอบก่อนนะครับซึ่งหน่อไม้เนี่ยผมต้มไว้แล้วต้มต้มสุกแล้วเราเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ใส่ในหม้อนะครับโดยจะให้น้ำเดือดแล้วก็เติมหมูลงไปก่อนนะครับ คือหมูเป็นหมู แช่แข็งนะครับมันก็เลยอาจจะหั่นยากนิดนึง เพราะว่า ปกติผมจะซื้อหมูที่ตลาดนะครับ ตลาดตัวเองอะนะก็จะมีหลายร้านนะฮะ เป็นหมูสดหมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ใช้เป็นซี่โครงนะครับ ซี่โครงมาต้มจืดเนาะมันจะดีกว่าแต่อันนี้เป็นเนื้อสันเพราะว่าเราสั่งเซเว่นมัน ก็จะไม่ค่อยมีให้เราเลือกนะฮะผมหาซี่โครงมันไม่มี ก็เลยสั่งเป็นเนื้อสันมานะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวหั่นหน่อไม้นะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูนะครับใส่หมูลงไปนะครับจริงๆปกติถ้ามีต้นหอมผักชีใส่มันจะดีเนาะแต่ว่าอันนี้คือ <laughs> เราเราไม่มีไม่ได้ซื้อมาเลยนะครับเพราะว่าอย่างหมูนี่ผมก็สั่งสั่งเซเว่นเอานะครับ อันนี้พอน้ำเดือดเราก็ใส่หมูลงไปนะครับ ลงไป ก็หน่อไม้นะครับ คือถ้าจะให้ดีเนี่ย ทานกับน้ำพริกกะปินะครับทำน้ำพริกกะปิ ทีนี้เราก็รอในส่วนของหมูให้หมูสุกนะครับหมูสุกเราก็สามารถรับประทานได้เลยเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยผมต้มไปแล้วนะครับ เขาบอกหน่อไม้มันมีไซยาไนด์ไซยาไนด์ผมว่าไม่ใช่มีไซยาไนด์หรอกมันขมครับ ก็ต้องต้มให้จืดก่อนมันจะรับประทานได้เดี๋ยวเราปิดฝาไว้นะครับ ระหว่างที่รอเราก็มาตำน้ำพริกกะปินะครับก็มีพริกสดนะครับกระเทียมนะฮะ โขลก พอหยาบๆนะครับ นะฮะ เขาจะใส่มะเขือนะครับ มะเขือเปราะมะเขือพวงนะครับแต่เราไม่มีนะครับ เราก็ใส่แค่มะนาวแล้วก็กะปิปรุงรสนะครับกะปิก็เป็นกะปิของเจ๊ไพนะครับกะปิแม่กลองนะฮะมันจะไม่เค็มโดดนะฮะรสชาติจะกำลังดีเราสามารถที่จะเติม ในส่วนของน้ำปลาได้นะครับ กะปินะฮะ มันก็จะหมดแล้ว กะปิ ก็ใส่น้ำตาลถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับนี่เป็นน้ำตาล ก็มะนาวนะฮะ แล้วเราจะใส่ในส่วนของ น้ำต้มนะฮะน้ำน้ำร้อนนะครับเพื่อที่จะละลายในส่วนของกะปินะครับ หรือใครจะใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้นะฮะแต่พอดีของผมไม่มี ผมก็ใส่เป็นมะนาวน้ำมะนาวแทน แล้วก็ใครชอบ ใส่ในส่วนของผงปรุงรสนะครับก็สามารถใส่ได้นะ แล้วแต่ปริมาณนะครับของผมนี่ใส่ไม่เยอะ พอให้มี เพิ่มความนัวสักหน่อย ทีนี้ก็ชิมรสดูนะครับ อืม แต่ถ้าให้ดีก็คือเราใส่น้ำน้ำร้อนนะครับ น้ำอุ่นเข้าไปเพื่อที่จะละลายกะปิให้มันมีน้ำมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองชิมน้ำดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบรสไหนก็สามารถที่จะเติมน้ำได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่เติมเครื่องปรุงนะครับ ใช้ได้ครับ ลองชิมดูนะครับ อันนี้ ทานกับน้ำพริกกะปิเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ อืม หมูครับ แต่เป็นซี่โครงมันจะแบบเหมือนน้ำซุปอะฮะ รสชาติมันจะออกเป็นแบบเหมือนน้ำซุป แต่อันเนี้ยมันก็เป็นต้มหมูมันก็จะไปออกอีกรสนึงเนาะ นะครับ แต่ปกติอะ คือถ้าเราต้มหน่อไม้มันก็ไม่ได้กินน้ำซุปนะครับ แต่มันจะมีน้ำซุป ซึ่งเราก็ต้มหน่อไม้ก่อนแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็มาต้มอีกรอบนะครับ